วันนี้หมอกหนานะครับ หมอกหนา ปกคลุม ท้องถนนด้วยนะครับ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ก่อนเข้าตัวอำเภอกุดรังนะครับ แล้วก็ในตัวอำเภอกุดรังก็หมอกเยอะ นี่หมอกเยอะหมอกหนา หมอกหนานะครับ ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง โอ้เยอะจัดเยอะจัด เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงจะเข้า ก่อนจะเข้าปั๊มพีทีนะครับ ถ้ามาจากอำเภอบ้านไผ่ ระวังด้วยครับขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ทุกวันนี้ก็คงมีไฟตัดหมอกละตัดหมอกยังไงก็ต้องระวังนะครับ คาดว่าสายๆนี่จะคลุมขาวหมดเลยนะปกติจะเป็นอย่างนั้นนะครับปกติจะเป็นอย่างนั้น ถ้าขึ้นช่วงเนี้ยพอจะโดนแสงแดดหน่อยเลยขาวโพลนไปเลยมองไม่เห็นเลยนะ ครับตื่นเช้าก็มีกำไรชีวิต